รีวิวเพลาหน้าแทรกเตอร์มหินทรา 5050 50 แรงม้าเป็นยังไงไปดูกัน แทรกเตอร์รุ่นนี้ใช้เพลาหน้าแบบปิดชนิดกันน้ำซีลที่ใช้เป็นซีลโลหะ แข็งแรงทนทานไม่รั่วง่าย เหมาะสำหรับงานไร่งานสวน งานนา งานนาใช้ได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นนาแห้ง นาตมหรือนาน้ำ เพราะซีลที่ใช้เป็นซีลกันน้ำโดยตรงอยู่แล้ว ใช้ได้ดีมากๆ เพลาหน้าแบบปิดเลี้ยวได้เยอะทำให้การเลี้ยวใช้พื้นที่น้อยกว่า คล่องตัวเวลาทำงาน ใช้ได้ดีมากๆ พร้อมกับเงื่อนไขการรับประกันยาวนานถึง 4 ปีเลยนะ รับประกันยาวๆ ยันลูกบวชเลยทีเดียว มาพร้อมกับพวงมาลัย power แบบไฮดรอลิก static ตรงนี้ด้วยนะ หน้ายางให้มาขนาด 9.5 ดอกยางลึกพิเศษ วงล้อ 20 นิ้ว แบบนี้เลย สวยๆ นะครับ ฝากแทรกเตอร์มหินทรา 5050 คันนี้ด้วยนะครับ